แรปปิดช้อปปิ้งเพื่อนสี24ชั่วโมงแิงนะคะค่ะสวัสดีวัอีค่ะอกิกแล้วไปยังคะพี่เขาบอกว่าแป๊บนึง <ś les> หนูมีเวลาไม่เป็นไรหนูรอได้ มาการมาร่วมงานไปนี้หน่อยนะคะอย่างแรกเลยนะคะเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงานกับแพทรเลอร์นะคะ best in Asia นะคะมากกว่าแค่เรื่องอาหารแต่ว่าอาหารการกิน accommodation ทั่วเอเชีย best of the best คือมาร่วมกันที่นี่ที่ไทยที่บ้านเราเลยค่ะก็หวังว่าทุกคนจะได้มาร่วมงานด้วยกันนะคะแล้วก็มาดูว่าที่ไหนของเอเชียมีของที่ดีที่เราไป explore ด้วยกันได้ค่ะ จริงส่วนตัวถ้าไลฟ์สไตล์เราในเรื่องของการกินเป็นย no ังไงคะอะไรนะคะไไลลฟ์์สตขออองการนเ่ไลฟ์สไตล์ของการกินจริงๆแอนเป็นคนที่ชอบชอบกินชอบ ชอบคริสตินของหลายประเทศชอบลองอะไรใหม่ๆชอบลองอะไรแบบลักชัวรี่แต่ชอบลองอะไรที่เป็นโลโก้ด้วยคือทุกที่มีวัฒนธรรมแล้วก็สเปเชียล y ีของแต่ละประเทศที่แอนชอบลองชอบวิทนิชชอบเอ็กซ์เพรียร์ด้วยแล้วก็อยากมาให้ทุกคนมาลองทําเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนทุกที่เหมือนที่ไทยเนาะเรามีหลายอย่างหลายแบบแล้วก็หลายประเทศก็มีเหมือนเราแต่ว่าเราต้องไปดูก่อนแต่ว่าที่ทันเลร์มีให้ดูค่ะ อย่างในงานนี้มันจะเป็นเทศก,กาลอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่สุดอลังการมากๆตัดหน้าเเด็ตัวเราแบบอยากอยากทานอาหารแนวไหนในงานนี้อะไรอย่างเงี้ยงานนี้เราวค่ะจริงๆแอนชอบแอนเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆชอบเซอร์ไพรส์เลยแอนไม่ได้มากับแบบความคาดหวังอะไรแต่ว่าอยากมากับ experience ท์ี่จะได้เอากลับไปคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ไปแนะนําด้วยค่ะแล้วเราก็จะได้เจอเชฟระดัแบนบานาชาติที่จะมาในงาน,น ใช่สิ่งที่แอนชอบคือเชฟนานาชาติแล้วก็ในเอเชียด้วยนะคะเขาเอาความเป็นของประเทศเขามาผสมกับลักชัวรี่คูซีนกับแบบมาสเตอร์เชฟของเขาอ่ะซึ่งทำอะไรมันเอเลเวตความกินแล้วก็ความดื่มในในแต่ละแต่ละอย่างคือมันดีมากแล้วก็มันเอ็กไซต์เองแลอยากเพิ่งดื่มอะคะชอบยาอะไรอ <laughs> ชอบอะไรที่ แบบ refresh ชอบอะไรใหม่ๆอะไรแบบซ่าๆเปรี้ยวหวานบ้างแต่ว่าไม่ได้เน้นอะไรคะ่ะชอบทุกอย่างกิน <c oughs> <ๆ>ได้หมดกินได้หมดค่ะเอาฝากเชิญชวนทุกคนแบบมางานนี้หน่อยค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน t a t l e r Best of Asia นะคะมามาดูมาได้ประสบการณ์แล้วก็มา experience อะไรใหม่ๆนะคะจากทั่วเอเชีย Best of the Best อยู่ที่นี่ที่ไทยนะคะ mm hmm. กับ t a t l e r ด้วยคะ่ะ ได้เจอตอนน้องลงเครื่องค่ะได้ไปรับน้องที่สนามบินค่ะคือภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยแอนกับแอนชคีคือนั่งดูกันแล้วแบบเกือบจะร้องไห้อะเพราะว่าเหมือนแบบม,มันใกล้มากๆแล้วแล้วน้องทําดีมากตอบคําถามดีมากแล้วคือไม่ได้พลาดตรงไหนเลยไม่ได้ผิดตรงไหนเลยแต่ว่าบางอย่างในในวงการมันควโชว์ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าน้องทําดีมากแล้วก็ภูมิใจแล้วรู้เลยว่าน้องคือมงสามในใจของคนไทยแน่นอนค่ะ แฟนๆยังหลายคนยัง move on ไม่ได้นะกับทางนี้เข้าใจค่ะเข้าใจพราว่าเหมือนเราทําดีที่สุดแล้วน้องก็ทําดีที่สุดแล้วแล้วเหมือนเราเป็นแบบครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะตอนที่แบบคนในครอบครัวเราทําดีที่สุดแล้วเราก็อยากเห็นเขาประสบแบบความฝันของเขาก็ไม่ได้อยากบอกให้ทุกคน move on แต่ว่าอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจแล้วก็ support ให้น้องด้วยค่ะเพราะน้องยังมีอีกหลายอย่างที่น้องทําได้เพราะน้องเป็นคนที่เก่งมากที่คิดตอนประกวดเสร็จได้มีการแบบส่งกำลังใจให้น้อง แอนก็ได้โพสต์ลงส่งกำลังใจแอนรู้ว่าน้องได้แบบแมสเซจเยอะมากๆเพราะตอนที่แอนไปประกวดใช่ไหมคะก็ได้ข้อความเยอะมากแล้วบางครั้งอ่ะคนที่เราอยากคุยด้วยมันก็แบบไปลึกๆเข้าไปแล้วเลยแอนก็รอบอกน้องต่อหน้าเลยที่สนามบินเลยว่าแบบ you did your best and we're so proud จริงๆอย่างก่อนหน้าที่มันมีคุณลุนงามแล้วเ็าบอกว่าพอประเทศไทยสวยก็ส่งแล้วตายบัตรก็ส่งแล้วใา่ขอดก็ส่งแล้วในมุมมองของแอนอ่ะถ้าประเทศไทยจะต้องส่งปีหน้า แอนอยากส่งแบบไหนอะไในมีรีเวิร์สอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงมีหลายคนถามแอนว่าถ้าแอนได้ส่งแบบสไตล์ไหนไปแอนก็ตอบว่าคนที่เหมือนน้องโอปอหน้าไทยเป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้คือนี่คือไอเดียลของแอนเลยแล้วเราส่งไปแล้วแต่องาไม่ได้วงกันหนูไม่รู้ว่าจะส่งใครไปแล้วอะ่ะเพาอย่างล่าสุดแม่พี่ก็ต่อน,นิคติดก็ <ử. S 2> คือแม่พี่ก็ต้องหาแบบไหนดีถ้าแอนว่าแอนจะไาช่วยแม่พี่ได้หบปีหน้าองออยินดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าแอนเชื่อว่า มีคนหนึ่งที่จะเอามองกุฎสามมาให้คนไทยได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้อยากให้เขาไปปรับตัวเหมือนรุ่นพี่หรือว่าคนอื่นในวงการแต่อยากให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีแล้วก็ส่ง energy ออกไปถึงจัก,กรวาลแล้วก็ให้จัก,กรวาลเลือกเราค่ะแต่ตอนนี้เหมือนแฟนๆนางงามนะเขาบอกว่าพอรู้ว่าปีหน้าเนี่ยคุณเนท์มต่อสัญญาที่วามีนาจะมามแล้วอยงง่างนั้นไหนคะก็รุ้นค่ะรุ้นค่ะอยากอยากเห็นทุกคนมาตามความฝันค่ะได้ยินว่า เจสซี่อาจจะมา <Jessie S 1> ด้วย,วยมินอ,อาจจะมาไอกา้กันคือพร้อมที่จะเชียร์ทุกคนนะคะเพราะทุกคนเก่งมากแล้ว m s s u u n v v r s s t ท a i เ a n d เป็นเวทีที่จะเสริมความฝันของทุกคนแล้วก็พุชทุกคนไปถึงความฝันของตัวเองด้วยก็เชียร์นะคะถ้าจะมาก็เชียร์แน่นอน,นะคะ่ะ <Hey. S 1> ขอบคุณค่ะ